รวม
ละละละใส่ไม่ได้ มือใหญ่พูด
ไหน
น่ะ
โอ้
โอ้ย
ใช่มือไหมน่ะ
ฉีกตรงนั้นหน่อยนึงน่ะนะ
มือเป็นมืออยาก
เออเออ
มือมือจีน
มันมือหรือมันอะไรทำไม
มืออะไร
ใส่ได้แต่นิ้วก็เอาเถอะ ใส่สองฝั่งเลย
ใส่กับใส่ไม่สุด
พี่น้อยเหรอ
พ่อบอกอาบน้ำก่อนแป๊บนึง
อืมมาแล้วนะพี่หมวย
หมวยจะกินเมื่อจากกันด้วยเนาะ
ไลฟ์แล้วนะ
โอ้มาเด้อจุ่งมึก
กินน้ำหมูไหลกินทะเลได้เหรอ
อืม
อร่อยเนาะ
เป็นไงคะหมู
รสชาติสุดยอดเลย
อืม
อร่อย
ไม่ใช่หมวยทำนะคะนุ่นตามมาทำตรงนี้นะ
จ้านุ่นแม่มาทำให้กิน
แม่มาตรงนี้เลย
จุ้งถังแม่
ถัง
เขาทำอะไรกันแม่มาตรงนี้แม่แม่มาทางนี้
แม่มาตรงนี้
แม่ยืมก็ยังไม่มา
อันนี้ของใหญ่โฮนเดอร์
กำลังมาตามแล้วแม่
เสียงไข่
แบ่ง
พี่สมชายใส่ได้ย่างอีกข้างหนึ่ง
ยังเลย
ไอ้ได้แค่นั้นเอาแค่นั้นแหละ
พี่พี่ไม่มีมือดูคอมเมนต์หรอกเด้อ
เอานี่นี่ถุงใหญ่
ไอ้ขอบคุณค่ะแม่
เอาเอาให้หวานหวานด้วยชุดหนึง
ไม่หนูใช้นี่หนูยังเรื่อยๆหนูเน้นปลาหมึกอย่างเดียวไม่ต้องแกะ
หนูยังเรื่อยๆระวังจะเมือจากนะหนู
กำลังพลาสติกอะไรตามพลาสติกอะไร
โอเคเลยเนี่ย
ไหนโทรศัพท์พี่หมวยอยู่ไหนหนูเปิดให้ป๊าดกุ้งไม่เป็นไรเลยเนี่ย
อันอันไหนที่มันไม่โดนน้ำต้องเอามาจุ่มน้ำหน่อยอย่างหอยไม่โดนเนี่ยเพราะว่ามัน
มันจะมีรสชาติ
พี่นางเหมียวพี่นางเหมียว
เออ
ทำไมน้ำเหนียวไม่มา
กำลังอาบน้ำนี่นะ
อ่ะแล้วพี่ยิ้มไปไหนอ่ะ
กำลังอาบน้ำแบบตาม
ยิ้ม
เออ
ยิ้มไปก็ไหนนี่พี่พี่
อยู่บ้าน
แล้วก็มา
เดี๋ยวจะมาเก็บจานให้
ยายมีแบ่งให้ยายมีบ้างสักหน่อย
อืมมันแบบนี้
แกไม่ออกมาแล้วแกขวลื่น
ค่อยๆเดินเอาเลยเนาะ
กุ้งถังค่ะ กุ้งถังค่ะ
มามา
นี่ไงถังจริง ๆ ด้วยนะคะ กุ้งถัง
ถังจริงๆเนี่ยถังถังวัดพ่อม
กว่าทำเนี่ย
นี่มันถังสังฆทานนะเถาเถานี่มันถังสังฆทานนะโอ้อีเม
พี่นุ่นกินปากมันเลยเขาบอก
ปากมันแซ่บเลยอร่อยอ่ะนุ่นรสชาติสุดยอดเลย
ขยายไปทางนี้
เจมจน อืม อันนี้ที่จะไปตรงนี้ก็ได้เนี่ยอ่ะอืมเออ ขยายวง ขยายวง
ไอ้ต้าละมายังเออเดี๋ยวค่อยไปขุนมายังไม่ค่ำมากินก่อน
เดี๋ยวค่อยไปขุน
เดี๋ยวจะด่วนนั่งเอาอันนี้เดี๋ยวมัดก่อนลูกเดี๋ยวมัดก่อน
เจ เจ เจเอ้ยอะไรนะ อะไรนะ เออ เจมเจ เออ
ยายตักตักมาไว้นี่ก่อนก็ได้
เออ
ไอหวานเสือไปอีกนู่น
พี่นุ่นตะแคง
ตะแคงตะแคง
เออ พี่สมชายตะแคงไม่ได้ให้เขานั่งตรงนั้นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี่
แต่แค่ไม่ได้มันที่งวย
มันจะงวย
มันที่งวย
อืม
โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้
กำลังอาบน้ำอยู่นะ
เดี๋ยวก็สระ
ตามเนี่ย
กลัวที่ได้พูดมากันเนาะ
มาจะบดเออลำให้หมู
บดแจก
อร่อยเนาะ ตัวหอยต้องเอามาคลุกหน่อยด้วย
อืมมันเข้าไปข้างในเนาะ
ขอทานน้ำ
ว่าเรามาพัดทีหลังไง
เผ็ดเนาะ
วันนี้อร่อยมากเลย
อืม
วันนี้มันเจ้มจน
มันอยู่ที่คน
นั่งได้ไหม
เนี่ยเนี่ย
นั่งได้ไหมพ่อโม
ปาดเนี่ย
ก็ต้องชนคนนี่คนสับกระเทียมอ่ะ
จานให้ยาลองลอง
คนที่สับกระเทียมอ่ะ
คนที่สับกระเทียม
มาละ
อืม
ถ้ายายคนรับกระเทียม
มาแล้วพี่น้อยมาแล้ว
ไหนอ่ะ
มาเด้อมาเด้อมดจากเด้อ
ไหนน่ะ
จานให้ยาลองแม่
มายับมายับมา
เชื่อมไทยทำมา
เรื่อยๆเรื่อย
อ้าม นุ่นทำไม นั่งเออ
นี่เอาถุงมือให้พี่ชายหน่อย
พร้อมหน้าพร้อมตา
ไม่เป็นไรพี่นุ่น
ๆถ้าทางโยกของโกสองคนมาเจอแน่
อร่อยนะพี่เนาะ นุ่นทำกับข้าว
อันนี้กุ้งหมดเลยไหมเนี่ย
หมดเลยข้าว
อืม
ห้าโล
กุ้งไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะกลัวมันขัด
ก็น่ากลัวเองมาเมื่อวานไม่ได้เข้าตู้เย็น
มาไกลเนาะ
ต้องตื่นทุก เลยจากนี้มาติ
ด้วยเนี่ย
เลยต้องเก็บ
ต้องลองต้องลองไว้ ต้องตักเกลือแบบนี้
อืมจัดรอบเอาผ้าชุบน้ำขนาดทุกมดเสือทุก
เลี้ยงไก่ได้
จิ้มตามจิ้มจิ้มน้ำมัน
น้ำแห้งเนาะ
อืมน้ำ
พอดีแบบนี้แหละถ้าไม่งั้นจะจงเน้นขึ้นมานั่น
คลุกคลิกคลุกคลิก
อืม
อืม
แบบนี้ต้องทำน้ำมากๆแล้วนุ่นเนาะ
ด้วยครับ
ตอนนี้แรกๆนุ่นก็ทำมาเยอะไหมเพราะมันแห้งมันตกมันดูด กินเยอะๆเลยสมโอ ไม่กล้านอนกลางวันไม่กล้าไปไหนเลย
ของโปรดเลยนะเนี่ยครับโอใช่ไหม
ของตัวขโมยเลยเนี่ย
เฮ้ยยา
มักอะไรก็มักจะคล้ายกันนะบ้านนี้
ก็คือกัน ไปเรื่อย
อืม
ไม่ได้หรอก
น้องแตนน่ารักจังเอาให้แม่กิน